สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ อังคารที่ 8 พฤษภาคม 2555 ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันจีรวรรณประสมทรัพย์นะคะ รับหน้าที่แทนคุณเนริสาเนยเขียวค่ะ และเช่นเคยนะคะ รายการของเราก็จะเป็นรายการที่พูดคุยเกี่ยวกับปัญหากฎหมายค่ะ แล้วก็เปิดสายสดๆนะคะ ให้ทางคุณผู้ชมทางบ้านได้โทรเข้ามาสอบถามปัญหาสดๆในรายการนะคะ วันนี้ค่ะ ผู้ดำเนินรายการร่วมของเรานะคะ เป็นท่านอาจารย์สมบัติวงศ์กำแหงนะคะโฆษกสภาทนายความค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ประเด็นที่เราจะมาคุยกัน
ครับ
เรื่องของกฎหมายล้มละลาย
ล้มละลายใช่
ค่ะ คนที่ถูกให้เป็นบุคคลล้มละลายค่ะอาจารย์
ครับ
เขาคือคนแบบไหนล่ะคะอาจารย์คะ
ก็
คนที่มีหนี้สินล้นพ้น
คนแบบ คุณจิรวรรณเนี่ยคนแบบผมนี่แหละ
คือคนธรรมดาธรรมดา
<laughs> แต่เงิน คนธรรมดานะครับล้มละลายแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยจะไปฟังบอกคนธรรมดาอย่างเดียวล้มละลายก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
บริษัทนิติบุคคลอาจจะล้มละลายด้วยก็ได้นะครับในกรณีที่กรรมการเกิดมีหนี้มากบริษัทมีฐานะที่ไม่ดีหนี้สินมากจริงๆก็อาจจะถูกฟ้องล้มละลายได้เพราะฉะนั้นไอ้คนธรรมดา
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างผมอย่างท่านผู้ชมทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
กรณีที่จะล้มละลายได้มันจะต้องไปดูเงื่อนไขหนึ่งที่กฎหมายเขาบอก คนที่ มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สิน
ค่ะ
เรียกว่าหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้า ใครที่มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินมีหนี้เยอะเลย แล้วไม่สามารถที่จะใช้หนี้ได้
ค่ะ
เรียกว่าเป็นผู้ที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวเพราะฉะนั้นถ้าเรามีหนี้สินอยู่มากกว่าทรัพย์สินแต่อาจจะยังมีเงินเดือนที่จะผ่อนจ่ายได้ในอนาคตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฐานะที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้หนี้ได้อาจจะ ละลายก็ได้นะครับมันหลักเกณฑ์ก็คือข้อ1ก็คือต้องมีหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม ค่ะ
อันที่2ก็คือภาระหนี้ของคนที่ถูกฟ้องล้มละลายเนี่ยต้องมีภาระหนี้ตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปนะครับกรณีนิติบุคคลก็2ล้านบาทขึ้นไป
ค่ะ อืมอันนี้ 1 ล้านบาทนี่คือต้องเป็นหนี้ที่
นี่
กำหนดได้เป็นตัวเงินชัดเจนไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ใช่กำหนดเป็นตัวเลขออกมาแน่นอนว่า1 ล้านบาทขึ้นไปเสร็จแล้วหนี้เนี่ยจะถึงกำหนดแล้วหรือยังไม่ถึงกำหนดก็ตามนะครับอาจจะมารวมกันคือไม่จำเป็นต้องเป็นหนี้ของเจ้าหนี้คนเดียว
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนี้ของเจ้าหนี้หลายๆคนก็ได้เอามารวมกันแล้วหนี้มีภาระตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไป
อืม ค่ะ
ในตัวหนี้สินล้นพ้นตัวก็คือ ฐานะเราจ่ายไม่ได้ ก็อาจจะเข้าข่ายที่จะถูกเจ้าหนี้ฟ้องล้มละลายได้
ค่ะ
ในการที่จะถูกเจ้าหนี้ฟ้องล้มละลายเนี่ยเขาจะมองประเด็นเหล่านี้ทีนี้การพิสูจน์ว่า หนี้สินล้นพ้นตัวอาจจะมองไม่ชัดเจนถ้าไปตรวจสอบทรัพย์สินแล้วเราไม่มีทรัพย์สินอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ตรวจสอบได้ชัด
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือพฤติการของลูกหนี้เองกรณีที่เป็นหนี้แล้วไม่ใช้หนี้
ค่ะ
กรณีที่ถูกฟ้องล้มละลายแล้วถูกฟ้องให้ใช้หนี้แล้วไม่มีทรัพย์สินที่จะมาชำระหนี้เจ้าหนี้ก็ไปสืบหาทรัพย์สินลูกหนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างชัดอีกอันหนึ่งก็คือเจ้าหนี้ส่งจดหมายทวงหนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทวงหนี้ลูกหนี้ให้ชำระหนี้2ครั้ง ห่างกัน1เดือน
ค่ะ
แล้วลูกหนี้ก็ยังไม่มาใช้หนี้อย่างเนี้ยเจ้าหนี้ก็อาจจะใช้สิทธิ์ฟ้องล้มละลายได้มันเข้าข้อสันนิษฐานกฎหมายว่าพฤติการอย่างนี้แปลว่าคุณอยู่ในข่ายที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม กี่เดือนที่เราไม่ได้จ่ายหนี้นะคะอาจารย์คะ
กี่เดือนก็ช่างครับเพียงแค่ว่าการที่เข้าข้อสันนิษฐานก็คือจะต้องถูกบอกกล่าวทวงถาม2ครั้ง
ค่ะ
ห่างกัน1เดือน
อืม
ใน2ครั้งนี้ลูกหนี้ไม่มาใช้หนี้อะไรเลย
ค่ะ
อย่างนี้เข้าข่ายที่สันนิษฐานว่าคุณไม่สามารถใช้หนี้ได้แน่
อืม
นะครับก็จะถูกฟ้องล้มละลายได้
ค่ะ
นี่กระบวนการ อย่างนี้ขึ้นไปไม่ใช่ว่าครบเกณฑ์นี้ฟ้องปุ๊บศาลจะต้องพิพากษาล้มละลายเลย
ค่ะมันมีกระบวนการอยู่
อันนี้ มีกระบวนการใช่พอยื่นฟ้องเข้าไปศาลเขาก็จะให้เจ้าหนี้นี่พิสูจน์จนกระทั่งศาลพอใจเชื่อได้ว่าลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวจริง
ค่ะ ค่ะ
ศาลก็จะสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด
อืม
นะสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดพอถูกสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดผลกระทบกับตัวลูกหนี้เริ่มเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็คือไม่สามารถที่จะจัดการทรัพย์สินของตัวเองได้ไม่สามารถที่จะไปทำนิติกรรมสัญญาอะไรกับใครได้เลย
อืม
แปลว่าทั้งหมดเนี่ยจะถูก ตัดอำนาจให้ไปอยู่อำนาจของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์
ค่ะ
เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของศาลในการที่เข้ามาดูแลคนที่ ไม่มีวินัยทางด้านการเงินคนที่ไม่สามารถจ่ายหนี้คนอื่นได้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะเข้ามาดูแลให้
ค่ะ
รวบรวมทรัพย์สินทั้งหมด
ค่ะ
และก็รวบรวมหนี้สินทั้งหมด แล้วก็จะเป็นคนจัดการทรัพย์สินตรงนี้แหละว่าสุดท้ายเนี่ย จะมีทรัพย์สินที่ไปเฉลี่ยให้กับเจ้าหนี้ได้คนละเท่าไหร่อย่างไรอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่ศาลไต่สวนแล้วเชื่อว่ามีหนี้สินล้นพ้นตัวจริงก็จะสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด
อืม ค่ะ ค่ะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดศาลเนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นบุคคลที่สมควรจะถูกพิพากษาเป็นบุคคลล้มละลาย
ครับ
สิทธิ์ต่างๆที่มันจะหายไปมีอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
คือเอาวัตถุพิทักษ์ทรัพย์เนี่ย ในด้านการจัดการหนี้สินก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ
นะครับรวบรวมทรัพย์สินทำสัญญาใครก็ไม่ได้แล้วที่ถ้าหลังจากนั้นนะครับก่อนที่จะพิพากษาล้มละลายเนี่ย ศาลจะเปิดโอกาสครับ
ค่ะ
เปิดโอกาสให้ตัวลูกหนี้นี่มีสิทธิ์ที่จะไปเจรจากับเจ้าหนี้
อืม
นี่เจ้าหนี้มาจากไหน
ค่ะ
เจ้าหนี้ก็มาจาก คนที่มายื่นขอรับชำระหนี้
อืม
แปลว่าวันที่ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดปุ๊บเจ้าหนี้ทุกคน
ค่ะ
ต้องถือว่ารู้
ค่ะ
ว่าลูกหนี้ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วเขาจะมีการประกาศในพระราชกิจจานุเบกษา
ค่ะ
นะครับเมื่อเจ้าหนี้ทุกคนทราบต้องขอรับชำระหนี้ภายใน2เดือนนับแต่วันที่มีการโฆษณาคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด
ค่ะ อืม ค่ะ
เจ้าหนี้กลุ่มนี้แหละ ถ้าใครมาขอรับชำระหนี้ภายใน2เดือนก็มีสิทธิ์จะมาแชร์ใน ทรัพย์สินของลูกหนี้ก็คือมาเฉลี่ยว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้เท่าไหร่
ค่ะ
ตรงนี้เจ้าหนี้กลุ่มนี้ เมื่อมีสิทธิ์แล้วคนที่ไม่ยื่นขอรับชำระหนี้เสียสิทธิ์เลยนะครับหมดสิทธิ์ไปเลย
ภายใน2 เดือนถ้าไม่มา
ภายใน 2 เดือนถ้าไม่มาแปลว่าหมดสิทธิ์เลยนั้น
ค่ะ
เวลาใครมีลูกหนี้ที่ลูกหนี้ฐานะงอนแง่นต้องคอยตามข่าวแล้วว่าเขาถูกฟ้องล้มละลายหรือยัง
ค่ะ อืม
ถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์หรือยัง
ค่ะ
ถ้า ถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์แล้วอย่าเผลอนะครับถ้าเผลอเกิน2 เดือนแปลว่าหมดสิทธิ์เลย
ค่ะ
ไอ้หนี้ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเหลือศูนย์นะครับคุณไม่มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้
อืม ถ้าลูกหนี้คนไหนมีเจ้าหนี้เยอะๆแล้วถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เหมือนถูกรุมกินโต๊ะเลยนะอาจารย์
ครับ ครับ ก็ การฟ้องล้มละลายเนี่ยเขาถือว่าเป็นการทำเพื่อประโยชน์ของเจ้าหนี้ทุกคน
ค่ะ
เจ้าหนี้ที่ไปฟ้องล้มละลายแม้กระทั่ง คุณจิรวรรณอาจจะเป็นเจ้าหนี้
ค่ะ
ฟ้องในกอมีหนี้สินเยอะเพื่อจะให้เขาล้มละลาย
อืม
คุณจิรวรรณก็เป็นเพียงแค่เจ้าหนี้คนหนึ่งคนที่ฟ้องเองก็ต้องมาขอรับชำระหนี้นะครับถ้าคนที่ฟ้องเองไม่ขอรับชำระหนี้ก็หลุดอีกเหมือนกันแปลว่าคุณหมดสิทธิ์คุณเป็นเจ้าหนี้ยิ่งฟ้องยิ่งรู้แล้วไม่มาขอรับชำระหนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้า ขอรับชำระหนี้แม้คุณเป็นโจทก์คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะบอกว่าเงินที่เอาเข้ามาทั้งหมดต้องใช้หนี้เราก่อนไม่ใช่
ค่ะ
เงินที่เข้ามาทั้งหมดต้องนับจำนวนเจ้าหนี้ทั้งหมดก่อนไอ้จำนวนเจ้าหนี้ทั้งหมดนี่แหละคือคนที่มีสิทธิ์เพราะฉะนั้นก่อนที่จะล้มละลายศาลก็บอกว่าให้
ค่ะ
ตัวลูกหนี้ไปเจรจากับเจ้าหนี้ทุกคน
อืม
จัดประชุมครับ
ค่ะ
ประชุมกันขึ้นมาแล้วก็ให้เจรจากันว่าตกลงเจรจากันได้ไหมลดหนี้ได้ไหมเอาละทรัพย์สินทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้
ค่ะ
คุณไปสืบหายังไงก็ไม่มี
อืม
เรียกว่าลูกหนี้เนี่ยเปิดบัญชีทรัพย์สินให้ดูทั้งหมดพาไปดูทุกอย่างแล้วมีอยู่แค่นี้เอง
ค่ะ
เพราะนั้นไอ้อย่างนี้เนี่ย สมมติรวมแล้วเป็น 10% ของหนี้ทั้งหมด
ค่ะ
หนี้ทั้งหมดรวมกันแล้วได้10 ล้านสืบหาทรัพย์สินทั้งหมดมีแค่ล้านเดียว
ค่ะ
เอาอย่างนี้ไหมเจรจากันเอาไปคนละแสน
อืม
แล้วจบ
อืม
ถ้าเจ้าหนี้ยอมนะครับเจ้าหนี้ยอมเจรจาเขาเรียกว่าเป็นการประนอมหนี้ก่อนล้มละลายได้ถ้าเจรจาประนอมหนี้ก่อนล้มละลายได้ ศาลก็อาจที่จะไม่พิพากษาให้ล้มละลาย
ค่ะ
แปลว่าประนอมหนี้ก่อนล้มละลายได้ลูกหนี้ก็ไม่ต้องถึงขั้นล้มละลายเห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจิรวรรณบอกว่าถ้าศาลฟังแล้วเห็นว่าเขาควรล้มละลายศาลก็จะพิพากษาให้ล้มละลายแต่ถ้าเขาเจรจาได้ไม่ล้มนะครับนี่คือประนอมหนี้ก่อนล้มละลาย
ค่ะ ค่ะ อืม แต่ว่าลูกหนี้กับเจ้าหนี้ก็จะต้องมาคุยกัน
ต้องคุยครับ
ให้เข้าใจก่อน
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเจ้าหนี้เกิดไม่ยอมศาลถึงจะพิพากษาให้ล้มละลายครับ
อ่า
แล้วล้มแล้วเดี๋ยวจะแก้ยังไงเนี่ยดูว่ามีทางออกไหม
ค่ะ
มีสายเข้ามาหรือเปล่าครับ
มีสายเข้ามาค่ะอาจารย์คะเดี๋ยว
ครับ
ค่อยกลับมาคุยกันเรื่องของกฎหมายล้มละลายกันต่อแต่ตอนนี้คุณณัฐพรค่ะจากสมุทรปราการนะคะมีข้อซักถามเรื่องเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณณัฐพรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงครับ
ค่ะ
ค่ะคือจะขอสอบถามนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆตรงนี้เป็นจริงๆตรงนี้เป็นเขาทำเรื่องไว้กับพ่อค่ะก็คือว่าเขากู้ยืมเงินกันตั้งแต่แรกแต่ทีนี้ก็คือว่าอยู่ใกล้ๆกันอยู่แถวๆบ้านเนี้ยค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือไว้ใจกันอะไรเงี้ยแต่
ค่ะ
เราเป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมครับ
พออยู่มานะ พ่อหนูเป็นเจ้าหนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือว่าพอยืมไปยืมมาณวันหนึ่งก็คือเขาก็เกิดย้ายบ้านหนีไปเลย
ย้ายบ้านหนีไปเลยสัญญากู้มีไหม
ใช่สัญญากู้ยังไม่ได้ทำเนี่ยค่ะอันนี้จะโทรมาถามเรื่องสัญญากู้ค่ะเพราะว่าเปิดดูในเน็ตสัญญากู้มันแบบมันมีเยอะมากเลยไม่รู้ว่าจะเขียนแบบไหนเราก็ยังไม่คือแบบตอนนี้ตามเจอแล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนอะค่ะ
สัญอ้าว ครับ อ๋อ อ๋อเจอแล้วเขา
ยังไม่ชัวร์ด้วยว่าเขาจะมาเซ็นให้เราหรือเปล่า
อ่าคิดว่าเขาจะยอมไม่ยอมนี่ต้องลุ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วทีนี้มันจะมี
ยอดหนี้เยอะไหมฮะ
เกือบแสนนะคะ
เกือบแสนนะครับ
ค่ะ
กฎหมายเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่อง